สวัสดีครับ ผมช่างสองจากบริษัทปั๊มน้ำ Sumoto Corporation จำกัด วันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้าเจ้าตัว Energy Cube กันนะครับ เราจะมารีวิวกล่องสินค้าภายนอกกันนะครับ ด้านหน้าก็จะบอกโลโก้ Sumoto Pompa จะมีรูปสินค้า ส่วนด้านล่างก็จะบอกชื่อรุ่นนะครับ เป็น Energy Cube ส่วนด้านข้าง ปั๊มรุ่นนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ จะบอกขนาดและน้ำหนัก น้ำหนักจะอยู่ที่ เก้า กิโล ส่วนด้านล่างนี่จะบอกชื่อรายละเอียดปีที่ผลิต และก็รายละเอียดของสินค้านะครับ พอเราเปิดออกมาเราก็จะเจอ ที่กันกระแทก ด้านในก็จะมีใบรับประกัน ซึ่งสินค้าตัวนี้จะรับประกัน สาม ปี โดยบริษัท Sumoto Corporation จำกัด เรามาดูตัวสินค้ากันนะครับ ก็จะนี้ก็จะเป็นตัวสินค้า และด้านล่างก็จะมีโฟมกันกระแทกอีกอันหนึ่ง ตัวสินค้าควบคุมการทำงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ปรับเปลี่ยนความเร็วรอบมอเตอร์ตามการใช้งาน ปรับตั้งแรงดันสูงสุดอยู่ที่ สามจุดห้า บาร์ ปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรต่อนาที ด้านบนก็จะมีจอแสดงผล มีปุ่มกด Stop Start เพิ่มแรงดัน ลดแรงดัน ฝาด้านบนเอาไว้เติมน้ำ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นทางน้ำเข้า ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางน้ำออก ตัวสินค้าจะมีขนาดกระทัดรัด แข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับบ้าน อาคาร สำนักงานที่ใช้น้ำพร้อมกันหลายๆจุดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสามารถเลือกซื้อสินค้าปั๊มน้ำซูโมโต้ได้ที่ Facebook ไลน์ แอด Sumotocorp และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ถึง สี่ ทางบริษัทยินดีให้บริการครับ